พระพุทธรูปไม้แกะสลัก อายุกว่า 800 กว่าปีครับท่านผู้ชม เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง มีพระนามว่า พระพุทธรูปสิทธิอองซานกยุนาคนะครับ ภาษาอังกฤษก็คือสิทธิ SIDDHI AUNG อองซานกยุนนาคนะครับ Buddha Statue ตั้งอยู่ที่เมืองย่างกุ้งทางตอนเหนือที่เรียกว่านอตย่างกุ้งนะครับท่านผู้ชม อยู่ในวัดถ้าค้นหาใน Google ก็คือเซยมุนีพาโกด้า ZAY เว้นวรรค YA นะครับ แล้วก็ต้องค้นตามนี้ถึงจะเจอนะครับ ZAYYA MUNI Pagoda นะครับ MU เว้นวรรคนะครับ NI Pagoda เพราะว่ามันจะหายากมาก อยู่ไม่ไกลจากสนามบินย่างกุ้งสักเท่าไหร่ละครับ ผมก็ได้ไปที่วัดนี้เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคม 2568 ครับ
သိဒ္ဓိအောင်ရေစံကျွန်းနတ်ဗုဒ္ဓရုပ်ပွားတော်
โอ้ Made from wood เหรอ
This Yeah, this level is in the river. You know Ayeyarwady?
อ๋อ เอยาวดี
Yeah.
ลอยมาตามน้ำเหรอ Floating on เอยาวดีเหรอ
No. Go to Ayeyarwady.
อ๋อ The wood from เอยาวดี
Yeah.
อ๋อ ไม้เนี่ยนำมาจากเอยาวดี โอ้โห สวยมากเลยอ่ะ แกะพระพักตร์สวยมาก ช่างเนี่ยได้แกะสลักพระพักตร์งดงามมากเหมือนกับมีชีวิตจริงๆเลยครับ ไม้สีดำคาดว่าน่าจะเป็นไม้ตะเคียนนะครับ ชายคนขวามือนี่แหละ เนี่ยเป็นคนที่สร้างวัดแห่งนี้ เซยมุนี ก็ โอ้
You take out your shoe here.
เนี่ย โอ้ ภายในบริเวณวัดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเขาก็สร้างรูปปั้นของบุคคลที่เป็นเศรษฐีชาวพม่าเนี่ยผู้ที่สร้างวัดเซยมุนีนี้ไว้นะครับ วัดเนี่ยก็สร้างยังไม่นานมากนะครับ แต่ว่าพระพุทธรูปเนี่ยอายุเป็น 800 ปีแล้วครับ ในบริเวณวัดเนี่ยฮะเศรษฐีชาวพม่าที่สร้างวัดถวายนะครับ
တဲ့
ရောက်ကောဖေးဆို
ရောက်ကော This pagoda is donation.
อ๋อ
He
อ๋อ
name is ရောက်ကောအဖေကြီး
อ๋อ
ရောက်ကော
เย้าก่อ
အဖေကြီး
อเพจิ ก็คือเป็นคนสร้างเป็น
Yeah, this.
donation นี่ไงโอเค
Yeah.
โอ้จ้ะจ้ะโอเคครับเคารพ อันเดี๋ยวถอดหมวกหน่อยนะ ครับเขาบอกว่าวัดเนี้ยสร้างโดยนี่เนี่ยเขาก็เลยพอเสียชีวิตแล้วก็เลยแบบ
Yeah.
ให้เป็นนัด <laughs> วิหารที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับ รูปทรงเนี่ยแบบพุกามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ก็เป็นวิหารสี่เหลี่ยม เมื่อเข้าไปในวิหารสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะมีพระพุทธเจ้าสี่พระองค์อยู่สี่ทิศเลยครับ ส่วนพระพุทธรูปไม้แกะสลักเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ ท่านผู้ชมนี่เข้าไปเนี่ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของพระอุโบสถ หรือวิหารเนี่ยเป็นแบบพุกามเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม
แต่ว่าข้างนอกนี่สวยมากเลย ก็ ถุงเท้าก็ใส่ไม่ได้ เดี๋ยวต้องถอดถุงเท้าก่อน
And here, yeah, it's maybe 2,000.
โอ้เหรอ
2,000, yeah. So right now it's 25,000 year ago.
2000 เหรอ
Yeah.
โอ้ made from wood เหรอ
Yeah. No. Over there inside another one.
อ๋อ another one เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ที่ผมถ่ายภาพมุมกว้างมากเลย กว้างสุดๆ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนมุม
ผมเปลี่ยนมุมกล้องเป็นภาพมุมกว้างครับ เสาก็เลยอาจจะโค้งไปนิดหน่อยเพื่อที่จะเข้าไปในพระอุโบสถหรือพระวิหารเนี่ยนะครับ ก็ไม่ค่อยกว้างมากนะครับ ท่านผู้ชมเข้าไปเนี่ย พระพุทธรูปไม้แกะสลักเนี่ยจะอยู่ในตู้กระจกนี่แหละครับ งดงามมากเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ตะลึงในความงามเลยล่ะครับ แสงไฟที่กระพริบนี่เกิดจากกล้องนะครับ ท่านผู้ชมไม่ได้ไฟไม่ได้กระพริบนะครับนี่ฮะเป็นพระพุทธรูปไม้แกะสลักสีดำงดงามมากเป็นพระพุทธรูปทรงเครื่อง ทาสีทองงดงามมากทำให้ผมนึกถึงพระมหาไมมุนีแห่งเมืองมันดาเลย์เลยล่ะครับ แต่ว่า พระมหาไมมุนีก็เป็นพระพุทธรูปทรงเครื่องเช่นเดียวกันครับ นี่ผมถ่ายทางด้านหลัง ต้องยอมรับฝีมือของช่างพม่าเลยทีเดียวนะครับ แกะสลักงดงาม เขาบอกว่าอายุนี่ก็เกิน 800 ปีมาแล้ว พระพุทธรูปสิทธิอองเลซานขยุนนัท นะครับ อองเรซานขยุนนัท พระพุทธรูปสิทธิอองเลซาน อันนี้ ด้านนอกนะครับ
He is donation man,
อ๋อ
this pagoda, and his name is Yao Ko PG.
อ๋อเป็นคน donation
Yeah.
เจ้าก่อพีจี
Yeah.
เดี๋ยวแป๊บนึง
อย่างที่ผมได้เรียนไปแล้วทางด้านนอกสี่ทิศเนี่ยก็เป็นรูปของพระพุทธเจ้า สี่พระองค์นะครับ อยู่ทั้งสี่ทิศเลย พระพุทธรูปไม้แกะสลักเนี่ยนะครับ สิทธิอองซานสิทธิอองเรซานขยุนนัทเนี่ยนะครับก็ไม่ค่อย เห็นกันสักเท่าไหร่เรียกว่า Unseen in Myanmar เลยทีเดียวครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสไปนะครับไปพม่าเนี่ยนอกจากที่จะไปไหว้ชเวดากองแล้วก็ลองไปชมความงดงามของพระพุทธรูปไม้แกะสลักนะครับ สิทธิอองเรซานขยุนนัทตั้ง Google ไปเลยนะครับท่านผู้ชมก็อย่างที่บอกนะครับว่าเซยะมุนีพาโกด้าครับนี่ด้านนอกของวัด
Not monastery.
อ๋อ Yes เซยมุนี monastery อ่ะ โอเค
ครับท่านผู้ชมถ้ามีโอกาสไปย่างกุ้งแล้วก็Unseen in Myanmar เลยทีเดียวครับพระพุทธรูปไม้แกะสลักที่งดงามมากนะครับด้วยฝีมือของช่างสมัยโบราณ800กว่าปีมาแล้วนะครับ พระพุทธรูปสิทธิอองเลซานขยุนนัทนะครับที่นอร์ทย่างกุ้งประเทศพม่าครับสวัสดีครับ